Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แท้เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโล รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น ครับ เป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำเงาพร้อมโลโก้ RS ไฟตัดหมอกมีมาให้ สอง จุด แม็กเดิม two-tone ขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบห้า ของโยโกฮาม่าพร้อมดิสเบรกคู่หน้า ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ชุดแต่งสปอยเลอร์พร้อมกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์หลัง สอง จุดพร้อมชุดแต่ง Kevlar พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ขับสบายดูแลง่าย ภายในสวยพร้อมเบาะ two-tone เบาะหลังกว้างนั่งได้เยอะ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซินเอิร์ธดีมเทคโนโลยีน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิมคานหน้าเดิมพลาสติกไม่เคยแกะ ฝาโปรงเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน บาทเองครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ และคันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลนะครับถ้าใครชอบมองหารีบมาจัดเลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน